สวัสดีครับ ก็มาดูหุ้น LRCX กันบ้างนะ Lam Research Corporation นะครับ ก็ราคาหุ้นอยู่ที่ 82 เหรียญต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูว่าทำเกี่ยวกับอะไร ผลิตนะ <coughs> ผลิตเวเฟอร์นะ เกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์นั่นแหละนะครับ ผมจะดูว่ามีพนักงานเท่าไหร่ พนักงานประมาณ 17,200 คนนะครับ ไปดูเรื่อง การเติบโตของหุ้นเนี่ย นะครับ 5 ปีย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ 249% นะครับ เปอร์เซ็นต์เลย เมื่อเอา ปันผลมาทบอะไรประมาณนี้นะ คือเอาปันผลมาทบต้นนะครับ แล้วก็รันต้นไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ มันก็เลยโตประมาณนี้แหละนะครับ ก็น่าเสี่ยงอยู่ ราคาหุ้นก็ไม่แพงเท่าไหร่ นะครับ เกือบ 3,000 บาทต่อหุ้นนะครับ ไปดูนะรายละเอียด กัน เดี๋ยวเราดู PE forward นะ PE forward ของเขาอยู่ที่ 23x นะครับ ก็หุ้น ยิ่ง ต่ำตัวเลขต่ำนะครับ หุ้น ยิ่งราคาถูกนะครับ อันนี้คือ เงื่อนไขส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราใช้พิจารณาในการซื้อหุ้นนั่นเอง เราไปดู dividend กันบ้าง ก็คือต่อปีอยู่ที่ 1% นะครับ หรือประมาณ 0.9 เหรียญต่อหุ้นนั่นเองนะครับ เพราะอะไรถึงราคา <coughs> ถึงปันผลได้น้อยขนาดนี้นะครับ ดู Payout Ratio นะ 100% นะ สมมติหากำไรไม่ได้ 100% นะเขาแบ่งให้เรา 26.40% เท่านั้นเองนะครับ 5 ปีเติบโต 13% ถือว่าโอเคนะ ไม่ต่ำกว่า 5% นะครับ ปกตินะ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ปีละ 1% นะครับ 5 ปีก็คือ 5% ถ้าต่ำกว่า 5% เมื่อไหร่เนี่ยไม่ชนะเงินเฟ้อนะครับ ก็เติบโตมาแล้ว 9 ปีนะครับ การที่เขาแบ่ง Payout Ratio ขนาดนี้มันมีผลดีนะครับ ก็คือ ด้านการบริหารความเสี่ยง แล้วก็ด้านการขยายกิจการมันจะโตไวนะครับ หุ้นจะโตไวนั่นเองนะครับ ก็ ปันผลนะครับ เป็นผลพลอยได้นะครับ อันดับเท่าไหร่เอ่ย อยู่ที่อันดับ 163 นะครับ หรือประมาณ 107 พันล้านเหรียญ กลับมาดู ภาพรวมกันบ้าง การเติบโตนะเอาเป็น ไม่เอาเอานี้ดีกว่านะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม คาดการณ์เนาะ อันนี้ ไตรมาสสุดท้ายละนะครับ ก็คือประมาณการที่ 3.82 พันล้านเหรียญนะครับ ก็ได้ 3.87 พันล้านเหรียญนะครับ เห็นไหมแม้ผลประกอบการจะดีนะ หุ้นยังร่วงเลยนะครับ ต่อหุ้นนะครับ มาดูต่อหุ้นกัน ต่อหุ้นก็ 2.98 เหรียญต่อหุ้นนะครับ ก็ สูงขึ้นมาหน่อยนะ 3.03 เหรียญต่อหุ้นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน อันนี้ค่อนข้างง่าย กราฟตัวนี้ง่าย นะครับ swing high higher high low นะและกำลังทำ higher low นะครับ higher low นะครับ ตอนนี้ลงมา retest ที่ base จะชี้ให้ดูก่อน โซนนี้เป็นแรลลี่โซนนี้ เป็น base แล้วก็แรลลี่นะครับ กราฟย่อลงมาที่เส้น 100 นะครับ เส้น 100 เนี่ยถ้าเราวัด Fibo นะครับ Fibo ระดับ minor นะฮะ Fibo เล็กนั่นเอง เขาลงมาที่ 78.6 นะครับ 78.6 แต่ถ้าเป็น major หรือสวิงใหญ่ นะไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วนะสวิงนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือบริษัทล้มละลายนะเวลาที่เขาถ้าเขาย่อลงมาขนาด 20-30 เหรียญนี่คือไม่ต้องพูดเลยนะครับ ต้องมีปัญหาในบริษัทแน่นอนนะครับ ถ้าเป็น swing major นะครับ ราคาโซนนี้ ราคาโซน base ขออภัยโซน base ที่เป็น base major นะครับ อยู่ที่ 61.8 นะครับซึ่งตรงกับเส้น 200 Time Frame Week ด้วยนะครับ ถ้า 78.6 โอ้โห ลงมาต่ำมาก ๆ เลย 40-50 เหรียญนะครับ ไปดูกัน นะครับ ถ้าเป็นโซน 40-50 เหรียญหรือโซนที่เป็น 78.6 เนี่ยนะครับ จะเป็นเส้น 100 time frame มันนะครับ ถ้าลงมาก็ยินดีด้วยนะครับตัวนี้นะ ถ้าลงมาต่ำนี่ก็คือมีปัญหาแน่นอนนะครับ ก็ระวังระวังนะครับ เพราะว่า Market Cap ค่อนข้างสูงนะครับ ปลอดภัยยอมรับว่าปลอดภัยสำหรับ LRCX นะครับ ผมลืมอธิบายตัวนี้ น่าจะอธิบายผิดนิดหน่อยโซนนะครับ โซนที่เขาลงมาแล้วมา retest แล้วขึ้นอ่ะ 78.6 minor เนี่ย มันเป็นโซน base ที่เป็น time frame day หรือแนวรับใน time frame day นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเทคนิค SMC RTM เนี่ยจะเป็น base นะครับ ก็คือมี rally base rally นะครับ เนี่ยเขาลงมาโซน base base minor นะครับ base major อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะกลับไปดู ย้ำอีกรอบหนึ่ง base major หรือเส้น 200 time frame week นั่นเองนะครับ และเราจะทำยังไงนะครับ 1 ซื้อไปเลยครับ ทั้ง week ปิดเขียวนะครับ ขั้นตอนต่อไป เหลือไม้ไว้ช้อนเมื่อเขาลงมาที่โซนนะใกล้ๆเส้น 200 time frame week นะครับ ยิ่งถูกยิ่งดีนะครับ เราได้ค่าเฉลี่ยที่ต่ำนั่นเองนะครับสำหรับ LRCX ก็จบประมาณนี้นะครับ เรื่องเทคนิคกราฟ SMC RTM สวัสดีครับ